ใหม่กะทิชาวเกาะสูตรกะทิผสมน้ำมะพร้าวนี่แหละอรรถรสความอร่อย ไอน้ำของบุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษเข้าลึกทำลายปอด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่จับข่าวคุยค่ะ
30 ตุลาคม 2567 พี่หนึ่งบุษบากับมะหม่อมชัชดาพรค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ยังคงต้องติดตามคดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดิไอคอนนะคะ ทนายตั้มแล้วก็อะไรอีก เกาะกูด หลายคนบอกว่าหุยทำไมแค่ตุลาเดือนเดียวอะเรื่องราวมันเยอะเหลือเกินคุณผู้ชมคะ
เรื่องเยอะ ค่ะ
บางคนบอกเหนื่อยมากเลย เหมือนเป็นเดือนของทนายความ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ตามเรื่องกันตัวอักษรย่อก็มากันเพียบเลยนะคะ พอพูดถึงตัวอักษรย่อค่ะ มีตัวอักษรหนึ่งที่ตอนนี้ก็
อืม
เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนนะคะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีชื่อเสียง
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งออเดอร์ที่บอสพอลเนี่ยฝากทนายความออกมา แล้วทนายความวิทูลนะคะ
ใช่
ก็พูดเมื่อวานนี้ว่า แต่เขาไม่ได้ใช่แค่อักษรย่อนะเพราะเจ้าตัวน่ะคนที่ถูกกล่าวถึงก็คุณเคนโดนี่แหละ
อืม อ๋อคอควาย
คุณเคนโด
นี่หมาหม่อมพูดมาอย่างเงี้ยตอนแรกยังไม่รู้นะ เพราะว่าคดีนี้อักษรย่อเยอะมาก
ถามจริง
ไม่รู้
ว่าไม่รู้
ไม่รู้
เพราะยังไม่มีทนายใช่ไหมเรายังไม่รู้ใช่ไหมคะ ถ้ามีทนายก็จะรู้อะนะทีนี้วันนี้ค่ะพี่เคนโดนะจริงๆวันนี้พี่เคนโดเนี่ยพาผู้เสียหายไปยื่นเอกสารเพิ่มเติมไปร้องไปแจ้งความกับทางตำรวจ
ค่ะ อืม
กรณีคดีแม่ตั๊กป๋าเบียร์แต่พอหลังจากนั้นนะคะก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ ออกมาชี้แจงทางฝั่งของตัวเอง แล้วก็ออกมาตอบโต้ทนายวิทูลด้วยนะคะ คือกรณีที่ชี้แจงในพี่เคนโดบอกว่าก็เขาพูดถึงผมนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็ยอมรับว่าเคยอยู่ในช่วงหนึ่งเนี่ยไปร่วมงานกับ ดิไอคอน จริง แต่เป็นช่วงปีแรก ปีที่เขายังไม่มีปัญหา
อืม ค่ะ
แล้วก็โต้กลับทนายความโต้เดือดเหมือนกันนะคะวันนี้
เออ
ไล่เรียงกันหน่อยค่ะเอาไปดูกันก่อนนะคะว่าวันนี้คุณเคนโดพูดว่ายังไงค่ะ
คือเขาไม่ได้บอกคอควายเขาบอกเคนโดเลยเขาบอกชัดเจนเลยไม่ต้องปริศนาอักษรไขว้ใดๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องประหลาดด้วยที่เขาจะเปิดชื่อผมนะฮะเพราะว่าผมมาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเขาตั้งแต่ต้นผมอยู่ในฝั่งของผู้เสียหายตั้งแต่ต้นนะครับเนี่ยผมเปิดศูนย์รับเรื่องนะฮะในมือถือเนี่ยมีผู้เสียหายประมาณ100 กว่าคนตั้งแต่ต้นความเสียหายก็ประมาณ10 กว่าล้าน และผมเองก็มาให้การกับตำรวจนะครับในฐานะพยานเรียบร้อยหมดแล้วยืนยันความบริสุทธิ์นะฮะเราก็มีการสอบกันเนี่ย 5-6 ชั่วโมงนะครับที่ผมมาเนี่ยแต่มาแบบไม่ได้เป็นข่าวนะครับคดีอาญาเขาดูกันที่7
ฟังทันไหม
เคย
ฟังทันไหมก่อน
ทัน
ทันอยู่นะ
ยังทันอยู่ยัง
บอกเลยคุณผู้ชมเดือดมาก
ใช่แล้วบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่วันนี้นะก่อนหน้านี้ไปให้ ให้ข้อความไปบอกอะไรกับทางตำรวจแล้วเป็นที่เรียบร้อย แต่ตอนนั้นที่ไปบอกตำรวจมันไม่เป็นข่าวไง คนก็เลยไม่รู้
อืม
คือคุณเคนโดบอกว่ามาให้การกับตำรวจในฐานะพยานเรียบร้อยแล้ว ยืนยันความบริสุทธิ์นะคะ สอบปากคำกันไป 5-6 ชั่วโมง แต่มันไม่เป็นข่าวไง ย้ำว่าผมเนี่ยแหละ พยานปากเอกของเรื่องนี้เลย เพราะว่ามีข้อมูลหลายอย่าง
อื ม
เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี เป็นประโยชน์ต่อคนที่เขาเดือดร้อนด้วย ยืนยันผมไม่เกี่ยวข้อง 100%
ไม่ได้เกี่ยวข้องในลักษณะของกฎหมายเลยนะครับไม่ใช่เกี่ยวข้องในการพฤตินัยนิตินัยนะฮะไม่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยเพราะว่าผมเนี่ยมาแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเจ้าหน้าที่แล้วถ้าเกิดว่าผมเกี่ยวข้อง ตำรวจต้องแจ้งข้อกล่าวหาผมก็โดนรวบไปแล้วใช่ไหมครับพี่ๆผมก็น่าจะโดนรวบไปแล้วและเนี่ยคือบริสุทธิ์ใจเนี่ยมายืนอยู่ปคบเนี่ยอันนี้มีทั้งปคบมีทั้งกองปราบมีทั้งสอบสวนกลางถ้าผมเป็นผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องผมจะกล้ามายืนตรงนี้เหรอผมจะกล้าพาผู้เสียหายนะฮะมาเจอตำรวจ ขนาดนี้เหรอก็ยืนยันกับพี่ๆนะครับว่าข้อมูลที่ออกไปที่เป็นคลิปวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะฮะมันเป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อปีแรกๆซึ่งเป็นปีที่ยังไม่เกิดความเสียหาย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมย้อนกลับไปนะคะทางด้านของคุณเคนโดบอกว่าณตอนนั้นเนี่ยทางด้านของคุณพอลเนี่ยนะคะเป็นคนโทรหาเองด้วยเพื่อขอคำปรึกษาเกี่ยวกับธุรกิจนะคะว่าจะทำยังไงให้มันถูกต้อง
ค่ะ อืม
ซึ่งตัวเองเนี่ยนะคะก็ถอดบทเรียนจากกรณี Magic Skin ค่ะยืนยันนะคะบอกว่าปีที่ตัวเองเข้าไปเนี่ยคุณผู้ชมคะเป็นปีที่ยังไม่เกิดความเสียหายเลยค่ะ
บอสโทรหาบอกว่าพี่เคนโดผมอยากทำให้ถูกต้องไม่ใช่แค่บอสโทรอย่างเดียวหลายๆคนก็โทรเพราะว่าจังหวะนั้นเนี่ยธุรกิจออนไลน์ตายหมดแต่คนที่รู้ที่สุดในการถอดบทเรียนคือเคนโดเพราะผมเป็นคนแฉเมจิกสกินหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับผมก็เลยรู้ทั้งหมดว่าจะดำเนินการอย่างไรให้มันถูกกฎหมายและถูกต้องผมก็ได้รับการติดต่อมาให้ทำให้ถูกต้อง ผมก็เข้าไปเขียนธรรมาภิบาลนะครับ ให้มันถูกต้องแต่วันหนึ่งถ้าเขาไปดำเนินการไม่ถูกต้องพี่ๆสื่อมวลชนคิดว่าผมจะอยู่กับเขาไหม ผมก็ไม่อยู่ผมออกมาตั้งแต่4 ปีที่แล้วแล้วนะครับ
อืม
หลายประเด็นนะ
ใช่
ทั้งยอมรับเป็นคนเขียนธรรมาภิบาลให้คำปรึกษาจริงๆแต่ปีแรกๆนะออกมา4
อื ม
กว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็พูดถึงเรื่องของภาพถ่ายด้วยคืออะไรก็ตามที่ถูกขุดเอามาแฉก่อนหน้านี้วันนี้คุณเคนโดเนี่ยเอามาตอบโต้ได้หมดเลยนะคะพูดถึงเรื่องของภาพถ่ายที่ถ่ายกับทางด้านของบอสเนี่ยนะคะบอกว่าเนี่ยเป็นภาพเก่าการมีภาพไม่ได้แปลว่าเป็นความผิดไหมตัวเองอยากจะให้พิจารณาบริบทของภาพด้วยนะคะว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เจตนาณขณะนั้นมันเป็นยังไงค่ะตัวเองไปเพื่อความถูกต้องไม่ได้ไปเพื่อหลอกคนค่ะแล้วเมื่อวันหนึ่งพบความผิดปกติก็ออกมาจากตรงนั้นนะคะตั้งแต่มิถุนายนปี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
2564 นะคะ
ค่ะ
คุณเคนโดบอกผมมีหลักฐานอยู่ในไลน์นะซึ่งตัวเองก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปหมดแล้ว
ค่ะ
ส่วนที่มีภาพการขึ้นบนเวทีพูดสนับสนุนดิไอคอนนั้นคุณเคนโดนะคะบอกว่าก็เป็นการให้ความรู้ในการทำธุรกิจให้ถูกต้องไง
ค่ะ
คลิปที่พูดอวยดิไอคอนเนี่ยจำปีพศได้ไหม
ปี62ครับผมเข้าไปปี62
ได้ประโยชน์อะไรจากการที่ไปพูดอวยเขา
การพูดอวยหรือการพูดที่บอกว่าถูกต้องตามกฎหมายประโยชน์ที่ได้รับก็คือการทำให้ประชาชนได้รับความรู้ว่าธุรกิจที่ถูกต้องควรจะมีการดำเนินการอย่างไรเพราะตอนนั้นประชาชนไม่รับรู้ไปดูรายการแฉย้อนหลังได้นะครับเมื่อปี62ผมไปออกรายการแฉและได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์ที่ถูกต้องมีอยู่7ข้อที่ผมเขียนเอาไว้อันนี้ไปถามนะฮะพิธีกรรายการแฉได้ผมไม่ได้ไปออกในนามของบริษัทนั้นนะครับผมไปออกในนามของการให้ความรู้ของพี่น้องประชาชนนะครับผลประโยชน์ไม่ได้มีมาจากการที่ผมไปมีการอวยที่พี่ๆคิดว่าจะเป็นการอวยหรือว่ามีคลิปวิดีโอนั่นคือการทำงานที่ถูกต้องในวันที่เขายังถูกต้องอยู่
ในวันที่เขายังถูกต้องอยู่
อืม
คุณเคนโดยืนยันแบบนี้เลยถามถึงรายได้ก็บอกว่าเป็นรายได้ที่ได้เป็นเงินเดือนธรรมดาน่ะไปทำงานให้เขาเขาก็จ่ายเป็นเงินเดือนไม่ได้มีสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเป็นพรีเซนเตอร์ 100% สัญญาก็ไม่ได้เหมือนกับคุณกันกันตถาวรที่มีการพูดถึงกันตอนนี้ด้วยก็เลยถามถึงจุดแตกหักว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงออกมาคุณเคนโดบอกว่าผมเคยเขียนไว้ให้เขาแล้วว่าไม่ให้ตัวแทนสต็อกสินค้ามากเกินไปแต่เขาก็ทำ 2บอกมาตลอดเรื่องการจัดประชุมสัมมนาโดยเฉพาะช่วงโควิดบอกอย่าทำอย่าทำแต่เขาก็ยังจัดผมก็เริ่มไม่พอใจแล้วก็มาต่ออีกการจัดคาราวานรถหรูไปที่โคราชกันผมบอกแล้วว่าอย่าไปอย่าไปเขาก็ยืนยันที่จะทำคือคุณเคนโดบอกว่าอย่าพยายามทำอะไรที่แสดงความอวดร่ำอวดรวยไม่งั้นมันจะพังแต่เขาทำคุณเคนโดเลยบอกว่าแล้วเป็นยังไงล่ะพังไหมล่ะ
เออ นี่แหละก็เลยตัดสินใจยุติการทำงานร่วมกันนะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวเองไม่ได้กังวลใจอะไรนะคะเพราะว่าตอนนี้มีการเตรียมทนายเอาไว้รับมือแล้วส่วนทางด้านของคุณพอลจะขุดอะไรมาจะเปิดอะไรมาก็พร้อมจะต่อสู้ด้วยระบบกฎหมายนะคะฟ้องมาฟ้องกลับค่ะเพราะว่าไม่ได้กลัวแล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองมากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วผมรู้เลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ณวันนี้ผมขอพูดถึงทนายท่านนั้นนิดนึงก็แล้วกันนะครับตั้งแต่ทำข่าวมา พี่อ้วนอยู่ในวงการมากี่ปี30 ปีพี่เคยเจอทนายคนไหน มาเอาไมค์จ่ออย่างเงี้ยวันนี้ผมจะเด็ดหัวคนนี้วันนี้ผมจะเด็ดหัวไอ้คนนี้วันนี้ผมรับเป้าหมายมาว่าบอสสั่งมาจากในคุกผมจะต้องเด็ดหัวคนนี้พี่เคยเจอไหม เวลาที่เขาจะฟ้องแก้เกี้ยวกันเขาไปฟ้องหลังบ้านใช่ปะเขาไปข่มขู่กันหลังบ้านแต่เนี่ยคือทนายคนนี้ข่มขู่ออกสื่อเอาไมค์มาจ่อปากเอาไมค์มาจ่อปากแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดคอควายเดี๋ยวจะเปิดฮอนกฮูกเดี๋ยวจะเปิดนอหนูเดี๋ยวจะเปิดนู่นนี่นั่นและพี่ๆก็ต้องไปตามเขาเหรอ ต้องไปตามทุกวันเล่นปริศนาอักษรไขว้ทุกวันเหรอผมว่าเรื่องนี้มันผิดปกติแล้วสื่อมวลชนอย่างเราเนี่ยต้องตั้งสติแล้วนะครับว่าตกเป็นเครื่องมือของเขาหรือไม่อย่างไร
ค่ะ แทบจะครบทุกประเด็นเลยนะคะ
ใช
บอกว่าจริง
่
ๆ แล้วค่าตัวที่ได้รับนะคะจากดิไอคอนเนี่ยนะคะน้อยมาก บอกว่าน้อยกว่าเงินเดือนในการเป็นผู้ประกาศข่าวของตัวเองซะอีก
อืม ใช
ผู้ประกาศเนี่ยได้
่
300,000ดิไอคอนเนี่ยนะคะให้น้อยกว่า
อืม
คุณผู้ชมค่ะล่าสุดทางด้านของผู้สื่อข่าวเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับทนายของบอสพอลเนี่ยนะคะ ทนายเขายืนยันค่ะว่าคุณเคนโดเนี่ยนะคะ รับเงินไปเป็นล้าน
อืม
มีหลักฐานในการโอนด้วย
ค่ะ ก็ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะคุณวิทูลทนายของบอสพอลในช่วงบ่ายนะคะเดินทางเข้าไปพบกับบอสพอลแล้วก็ชี้แจงเรื่องของพยานบุคคลที่พร้อมนำมาเป็นหลักฐานในการเป็นตัวแทนของบริษัทเขาให้ปากคำกับทางตำรวจเรื่องธุรกิจนะคะว่าทำธุรกิจยังไงรูปแบบเป็นยังไงแล้วก็เป็นกลุ่มที่สามารถซื้อขายของได้จริงๆแล้วก็ยืนยันว่าดิไอคอนไม่ได้ทำธุรกิจลักษณะฉ้อโกงโดยที่มีสินค้าครบถ้วนคุณวิทูลบอกว่าในส่วนของการจะให้ข้อมูลกับทางกองปราบหรือว่า DSI คุณวิทูลบอกยังไม่ทราบนะคะว่าหน่วยงานไหนจะเป็นเจ้าภาพแต่คิดเอาไว้แล้วกำหนดเอาไว้แล้วบ้างว่าน่าจะเป็นช่วงวันศุกร์ค่ะในส่วนของช่วงบ่ายก็จะเข้ามาเจอมาคุยกับบอสพอลบอกรายละเอียดต่างๆว่าพยานกลุ่มนี้ติดต่อเข้ามาแล้วนะแล้วก็เจอหลักฐานในกลุ่มของผู้เสียหายว่ามันมีข้อความ
ในกลุ่มของผู้เสียหายนะคะที่ให้ร้ายบริษัทดิไอคอนค่ะโดยไม่เป็นความจริงคุณวิทูลบอกเรามีหลักฐานข้อมูลการแชทพวกนี้ในส่วนของพิธีกรชื่อดังอีกประเด็นหนึ่งก็คือทางด้านของคุณเคนโดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะถามว่าหนักใจไหมเพราะว่าคุณเคนโดเนี่ยนะคะสามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีข้อโต้แย้งได้เป็นข้อๆเลยนี่แหละค่ะทางด้านของทนายนะคะบอกว่าก็ไม่ได้มีความหนักใจอะไรนะคะสำหรับการสัมภาษณ์ของคุณเคนโดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแต่บอกด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเขาได้ค่าตอบแทนเป็นพรีเซนเตอร์รายปีด้วยนะ
อืม ค่ะ
และค่าตอบแทนจากยอดขายสินค้าด้วยในแต่ละรายการเหมือนของคุณกัน
โอ้
ซึ่งคุณกันเนี่ยโดนดำเนินคดีแล้วทำไมคุณเคนโดเนี่ยยังไม่ถูกดำเนินคดีล่ะก็ไม่น่าจะรอดนะ
ค่ะ โอ้โฮ
ฟังเสียงดูค่ะ
ค่ะ
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่าคุณเคนโดจะผิดนะ
ครับ
ผมบอกว่าคุณเคนโดก็ควรจะถูกดำเนินคดีเหมือนกับคุณกันกันตถาวร
อืม หลักฐานนี่เรามีหลักฐานเลยใช่ไหมครับว่าทาง
ครับ
คนเนี้ยเขาได้รับเงินเป็นตัวเงินสินค้าจากการแบ่งลักษณะเดียวกับทางบอสกันเนี่ยหรือข้างคุณกัน
มีหลักฐาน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 
ตัวเลข
กำลังให้แต่งบัญชีกำลังรวบรวมมาอยู่
ตัวเลขนี่ห
ไปก็หลายล้านหนึ่งเลยนะ
ลักล้านเลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อื
มีหลักฐานอยู่ครับ
มมีหลักฐานอยู่แล้ว
ครับผม
เราได้ยินว่าเดี๋ยวทางสัปดาห์หน้าจะมีเริ่มจะขอยื่นประกันตัวถูกไหมพี่
ใช่ครับ เขาตั้งใจว่าอย่างนั้นนะแต่ดูสถานการณ์ก่อน
เอาละสิทางฝั่งนี้บอกว่ามีหลักฐานกำลังรวบรวมอยู่ทนายวิทูลบอกว่าล่าสุดรู้มานะคะว่ามีกลุ่มผู้เสียหายกลุ่มใหญ่เป็นร้อยคนที่เคยไปแจ้งความกับทางกองปราบไว้ก่อนหน้าเนี่ยเตรียมถอนแจ้งความเพราะมีการไปซื้อสินค้า แล้วก็ขายต่อไม่ได้ รู้มาว่าคนกลุ่มนี้ไปปรึกษาทนาย ได้รับคำแนะนำเรื่องการแจ้งความ ว่าถ้าไม่มาแจ้งความจะกลายเป็นผู้กระทำผิดไปด้วย คนก็เลยแห่มาแจ้งความกันค่ะทำให้มียอดผู้เสียหายสูงกว่า 9,000 คน ยอมรับว่าที่ออกมาให้ข่าวทุกวันนี้ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แม่ทีมกลุ่มนี้มาถอนแจ้งความด้วยค่ะ
ใช่ค่ะนอกจากนี้คุณผู้ชมคะมีคนชื่อฟ้าใสด้วยที่ทนายความของคุณพอเนี่ยนะคะเอ่ยชื่อออกมา
พูดถึง ค่ะ
บอกว่าตอนนี้ได้รวบรวมกลุ่มผู้เสียหายแล้วก็จะแนะนำให้ผู้เสียหายเนี่ยนะคะไปแจ้งความอีกทั้งยังแนะนำประเด็นการแจ้งความเพื่อให้บริษัทเนี่ยนะคะเข้าข่ายกระทำความผิดตอนนี้หนึ่งในออเดอร์ที่จะมีการดำเนินคดีนะคะ
ค่ะ
ทนายของคุณพอเนี่ยนะคะบอกว่าชื่อฟ้าใส ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าใครแต่ใดๆก็ตามนักข่าวถามแล้วภรรยาของคุณกันล่ะ จะถูกดำเนินคดีด้วยหรือไม่นะคะจะแจ้งความด้วยไหม
ค่ะ ค่ะ
ทนายนะคะบอกว่า ตอนนี้เนี่ยนะคะในส่วนของทนายเนี่ยจะไม่มีการแจ้งความเอาผิดแต่ถ้าเกิดว่าตำรวจมีหลักฐานถึงหรือว่าผู้เสียหายไปร้องทุกข์กล่าวโทษก็สามารถทำได้แต่ว่าในส่วนของทนายเนี่ยนะคะทนายวิทูลเนี่ยจะไม่มีการดำเนินคดีแน่นอนถ้าเกิดว่าจะดำเนินคดีใครเดี๋ยวเขามาบอกเอง
อ๋อ ค่ะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของตำรวจอย่างที่บอกตำรวจเขามีหลักฐานไปถึงก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้
ค่ะ
ทีนี้ค่ะเรื่องที่มันสืบเนื่องกันมาเรื่องของคลิปเสียงที่ว่ากันด้วยเรื่องของคลิปเสียงเทวดาแล้วในภาคการเมืองที่มีคนถูกโยงไป จนทำให้ ต้องลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะก็คือคุณสามารถนั่นเองคือเมื่อวานเนี่ยทางทีมโฆษกของพรรคพลังประชารัฐออกมาบอกคุณสามารถลาออกไปแล้วนะปมที่มีการไปถูกโยงชื่อไปเกี่ยวข้องกับคลิปเสียงกับข่าวดังที่เกิดขึ้นเท่านั้นไม่พอค่ะยังพูดไปถึงด้วยว่าอันเนี้ยเป็นแค่รายชื่อที่ถูกเชื่อมโยงไปว่าอาจจะเป็นคนในคลิปเสียงใช่ไหมแต่คนที่มีความเกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
The Icon Group โดยตรงเนี่ยก็เป็นเหล่าบุคคลที่เคยอยู่พรรคเพื่อไทยมาล้วนทั้งนั้นเลยเหมือนกับโยนไปทางเพื่อไทยเลยค่ะคราวนี้ทางด้านของฝั่งเพื่อไทยบ้างนะคะก็ออกมาตอบโต้เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันหลังจากพลังประชารัฐเนี่ยเขาโบยมาให้โดยบอกว่าพร้อมจะฟาดกลับบอกทบทวนตัวเองก่อนนะก่อนจะมาพาดพิงคนอื่นเขาค่ะ
ค่ะ คนที่ออกมาพูดนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือคุณดนุพรปุณกันสสบัญชีรายชื่อแล้วก็โฆษกของเพื่อไทยนะคะก็ออกมาพูดเรื่องนี้นะคะบอกว่าทางด้านของพลังประชารัฐเนี่ยนะคะกล่าวหาแล้วก็มีความพยายามเชื่อมโยงว่าประธานกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภคของพรรคเพื่อไทยเพิกเฉยต่อกรณีของบริษัทดิไอคอนนะคะในปีที่ผ่านมาคุณดนุพรนะคะบอกว่ากรณีที่โฆษกพลังประชารัฐพูดถึงเนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นในปี
ค่ะ
2566 ก่อนที่เพื่อไทยจะเป็นแกนนำรัฐบาลนะ
ทีนี้
อันนี้คือย้อนความคิดอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้พอไปตรวจสอบข้อมูลปุ๊บเขาก็ไปเจอนะคะว่าผู้เสียหายซึ่งเป็นข้าราชการเกษียณจากจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะคะเขาก็มาร้องเรียนหลายแห่งแต่ก็ไม่มีหน่วยงานไหนรับพอเรื่องมาถึงสภาผู้แทนราษฎรกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคก็ส่งเรื่องให้คณะอนุกรรมาธิการศึกษากลั่นกรองแล้วก็
อืม
เรื่องร้องเรียนนี้นะคะรวมไปถึงสภาพปัญหาการคุ้มครองผู้บริโภคด้วย
คือคุณดนุพรบอกว่ากรรมาธิการคุ้มครองชุดนี้เนี่ยก็ดำเนินการต่อเนื่องจากว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะนะคะแล้วอนุกรรมาธิการศึกษากลั่นกรองอะค่ะก็มีการเรียกผู้แทนจากทั้งสคบ.เรียกดิไอคอนมาด้วยนะคะเข้ามาสืบค้นความจริงมาชี้แจงแล้วก็มาไกล่เกลี่ยเพื่อให้ได้ข้อยุติมีการประชุมกันของทางอนุกลั่นกรองเกือบทุกสัปดาห์เลยแล้วพอในท้ายที่สุดทางบริษัทดิไอคอนก็จ่ายเงินคืนให้กับผู้เสียหายค่ะ
ผมเข้าใจท่านนะครับว่าการที่ท่านออกมาพูดเนี่ยเพราะต้องการแน่นอนว่าต้องการ ปัดความรับผิดชอบให้พ้นพรรคท่าน นะครับและท่านก็คงจะต้องทราบครับว่าที่ประชุมของรัฐสภาเองหรือว่าทางสสเองนะครับมีมติ ส่งเรื่อง The Icon Group นั้นให้ทางกรรมาธิการสามัญนะครับของรัฐสภาก็คือกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติดของสภาผู้แทนราษฎรรับไปพิจารณา 90 วัน ถึงแม้ว่ามีสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐบางท่านได้ลาออกไปแล้วผมได้สอบถามทางตำรวจทางปปง.ก็ดีนะครับแล้วก็ทางปปช.หรือทุกๆฝ่ายก็ดีแล้วครับผมได้สอบถามไปแล้วก็ทราบว่าต่อให้มีการลาออกนะครับก็ไม่สามารถพ้นผิดได้
ทีนี้ผู้เสียหายที่ไม่ประสงค์จะดำเนินคดีมีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สถานีตำรวจภูธรแห่งหนึ่งในชลบุรีก็เอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ในการประชุมของคณะอนุกลั่นกรองเนี่ยนะคะก็มีบันทึกข้อยุตินี้เพราะฉะนั้นคุณดนุพรบอกว่าเนี่ยสิ่งที่ทำผ่านมาแล้วเนี่ยสามารถสืบค้นได้เลยทั้งหมดก็ชี้ให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยในฐานะคณะกรรมาธิการและอนุกลั่นกรองในขณะนั้นใช้อำนาจหน้าที่ที่มีอยู่ของกรรมาธิการสอบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงมีการไกล่เกลี่ยมีการส่งเรื่องไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ใช่ผู้ที่ตัดสินผิดถูกนะคะแล้วก็ยังสามารถทวงคืนความเสียหายมาให้กับประชาชนได้อย่างสมบูรณ์ในระยะเวลาอันรวดเร็วด้วยก็พยายามจะบอกว่านี่ไงทำไปแล้วแสดงความรับผิดชอบ คือหลายๆอย่างอะค่ะทวงคืนความยุติธรรมให้กับผู้เสียหายด้วย
อีกคนนึงนะคะที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็คือทางด้านของคุณจิรพรสินธุไพร
ใน ค่ะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็บอกว่าตอนนี้มีการสั่งการไปยังหน่วยงานในกำกับก็คือสคบ.
ให้ใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะเข้าไปตรวจสอบอย่างรัดกุมนะคะไม่ว่าจะเป็นพรบขายตรงแล้วก็แบบตลาดตรงนี่นะคะพรบคุ้มครองผู้บริโภคกระทรวงการคลังนี่แหละค่ะก็บอกว่าตอนนี้สั่งการแล้วเรียบร้อยอีกคนหนึ่งก็คือคุณจุลพันธ์ท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังนะคะก็บอกว่าตอนนี้ก็มีการสั่งให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเร่งพิจารณารายละเอียดการยกร่างพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนปี
อืม
2527 นะคะเพื่อให้เท่าทันกับสถานการณ์มากขึ้นนี่แหละค่ะเพราะว่าใช้กันมานานแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
กลัวว่าจะไม่ทันสมัยถ้าเกิดว่าไม่ปรับเปลี่ยนนะคุณผู้ชมคือเขามองว่าตอนนี้กลโกงหรือว่าแชร์ต่างๆเนี่ยมันพัฒนา
ไปพร้อมกับเทคโนโลยีด้วย
ถูกต้องแต่ว่าตัวพรบพรกของเราเนี่ยมันใช้มานานตั้งแต่คือแชร์แม่ชม้อย
กฎหมาย ค่ะ20 กว่าปีนะคะทีนี้คุณดนุพรก็เลยบอกว่าระยะ1 ปีกว่าค่ะที่รัฐบาลนำโดยพรรคเพื่อไทยพอมีประเด็นปัญหาของพี่น้องประชาชนทุกฝ่ายเดินหน้าเต็มที่10 ปีที่ผ่านมารัฐบาลเองที่นำโดยพลังประชารัฐพอมีเรื่องร้องเรียนในกรณีนี้จำนวนมากแต่ก็เลยถามกลับว่ามีไหมความคืบหน้าทั้งที่บริษัทนี้เนี่ยดำเนินกิจการในช่วงโควิดแล้วก็เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันซึ่งเป็นช่วงที่พลังประชารัฐน่ะเป็นแกนนำรัฐบาลใช่ไหมดังนั้นโฆษกพรรคพลังประชารัฐท่านควรจะทบทวนตัวเองก่อนจะไปพาดพิงคนอื่นค่ะทิ้งท้ายไว้แบบนี้
ใช่ค่ะ แต่ยังไม่จบคุณผู้ชมคะเพราะหลังจากที่ทางด้านของคุณดนุพรพูด
โอ้โห
ปุ๊บ
ปุ๊บ
ทางด้านของพลังประชารัฐเนี่ยนะคะเขาก็ออกมาโต้เหมือนกันนะคะบอกว่ายืนยันค่ะว่าไอ้ที่พูดไปทั้งหมดเมื่อวานนี้เป็นข้อเท็จจริงแล้วก็ไม่ได้
ปั๊บเลย
ก่อนเนี่ยก็เคยเป็นผู้สมัครสสเพื่อไทย
โบยให้เพื่อไทยด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของดิไอคอนค่ะคนที่ออกมาพูดในเรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะก็คือพลตำรวจโทปิยะตาวิชัยนะคะโฆษกของพลังประชารัฐนะคะบอกว่าไม่โบยจ้ะเพราะข้อเท็จจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ค่ะ คุ้นๆจังเลยประโยคนี้
ยกตัวอย่างด้วยบอกอย่างบอสแซมเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเป็นผู้สมัครกทมในนามพรรคเพื่อไทยนี่
เออ ค่ะ อื ม
ส่วนบอสกอไก่ที่เชิญดิไอคอนไปออกรายการก็เคยเป็นผู้สมัครสสเพื่อไทยไง
ค่ะ อ๋อ
จริงๆแล้วข้อเท็จจริงมีแค่หนึ่งเดียวนะครับจริงๆแล้วก็ อย่างบอสแซมเนี่ย บอสแซมก็พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนรับทราบครับว่าเป็นสมาชิก พรรคเพื่อไทยและเคยเป็น ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ของพรรคเพื่อไทยอันนี้ชัดเจนครับเราเปิด Google เปิดอะไรดูก็ยังได้ นะครับแล้วทั้ง บอสกอ ซึ่งเชิญดิไอคอนไปออกรายการเนี่ย นะครับบอสกอเนี่ยก็เคยเป็นผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย ซึ่งอันนี้เป็นข้อเท็จจริงครับซึ่งยังไงพรรคเพื่อไทยหลีกหนีไม่ได้
ทีนี้ส่วนกรณีที่บอกว่าคุณสามารถเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับกลุ่มสามมิตรแต่มีข้อมูลนะคะว่าในปี 2557 นะคะคุณสามารถถูกตั้งเป็นหัวหน้าศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ของกลุ่มที่ว่านี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะปฏิเสธได้ยังไงนอกจากนี้ก็จะให้ฝ่ายกฎหมายของพรรคพลังประชารัฐพิจารณาด้วยนะคะว่ามีความผิดยังไงบ้างที่จะดำเนินคดีกับทางด้านของทนายเดชานะคะที่ เรื่องของการกล่าวหาหัวหน้าพรรค พลังประชารัฐเรื่องเงิน 31 ล้านบาทแล้วก็เรื่องของข้อเท็จจริงต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยอ้าวฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ
การพยายาม ใส่ร้ายท่านหัวหน้าพรรค นะครับมีการพยายามโยงเรื่องเงิน31ล้านนะครับแล้วก็มีการพยายามโยงว่า 21% นะครับเป็นทุนจีนสีเทานะครับซึ่งข้อเท็จจริงก็ปรากฏมาแล้วนะครับอีกไม่กี่วันเนี่ยทางตำรวจก็เปิดเผยแต่ที่พี่น้องสื่อมวลชนทราบดีเลยครับว่าคนที่ถือหุ้น 21% เนี่ยคือนางจินดาแซ่ก๊อกนะครับก็คือมารดาของบอสพอนะครับไม่ได้โนมินีไม่ได้ทุนจีนไม่ได้อะไรเลยตามที่มีการพยายามโยงให้พี่น้องประชาชนเข้าใจไขว้เขว
ก็เลยถามค่ะว่าแล้วอย่างนี้พรรคเพื่อไทยควรชี้แจงเรื่องอักษรย่อให้ชัดเจนบ้างหรือเปล่าเพราะว่าโอ้โหเมื่อวานนี้ก็ปล่อยไปหลายอักษรเหมือนกันนะคะพลตำรวจโทปิยะท่านบอกว่าก็คงไม่ต้อง ชี้แจงอะไรไม่ต้องมีอะไรชี้แจงเพราะประชาชนเขาก็รู้อยู่แล้วแต่ก็ควรพยายามจะปัดกวาดบ้านตัวเองการเมืองจะได้ใสสะอาดมากขึ้น
ก่อนเนี่ยก็เคยเป็นผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งอันนี้เป็นข้อเท็จจริงครับซึ่ง
แต่เห็นว่าล่าสุดเนี่ยนะคะ ทางด้านของนายก
มีล่าสุดอีกเหรอคะ
รู้เรื่องนี้แล้วนะคะนายกบอกว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบนะคะ
อ๋อ
หลังจากที่ทางด้านของพลังประชารัฐพาดพิง ว่ามีเทวดาอยู่ในเพื่อไทยเนี่ยนะคะ ก็ตรวจสอบอยู่ทราบเรื่องแล้ว
ค่ะ
มาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ วันนี้หลายเรื่องจริง
ค่ะ
ๆ แต่ว่าเอาตรงๆนะ มันเหมือนเป็นจักรวาลดิไอคอนน่ะ
ค่ะ
แล้วมันไป ส่วนนู้นส่วนนี้เมื่อสักครู่นี่คือส่วนของ
การเมืองใช่
การเมืองนะคะ มาดูเรื่องของคุณสนธิกันบ้างดีกว่า เพราะว่าทางด้านของคุณสนธิเองก็มีข้อมูลออกมาพูดรัวๆเหมือนกันนะคะ อันนี้พูดถึงกรณีทนายตั้มกับเจ๊อ้อย
ค่ะ อืม
วันนี้ทางด้านของคุณสนธิเนี่ยนะคะ บอกว่าขอออกมาเปิดเผยอีกครั้งหนึ่งได้ไหม เพราะว่าตอนนี้มันมีกรณีที่ว่ามีคนมาพูดนะคะ บอกว่าคุณสนธิเนี่ยรับงานจากเจ๊อ้อยเพื่อโจมตีทนายตั้มคุณสนธิก็เลยออกมาเล่าให้ฟังนะคะ
อืม อืม
ว่าตั้งแต่วันแรกที่ไปเจอกับเจ๊อ้อยเนี่ยนะคะ ไปเจอกันมาได้ยังไง
ค่ะ
รวมไปถึงบอกว่าหลังจากนี้สุดซอยแน่นอนจะไม่มีถอยสำหรับทนายตั้มเพราะว่าสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะไปยื่นที่สภาทนายความให้ถอดทนายตั้ม
โอ้โห
นะคะแล้วก็จะตรวจสอบภาษีด้วยแถมไปรู้เรื่องทนายตั้มเนี่ยนะคะเกี่ยวกับขบวนการฟอกเงินอีก
เห็นว่า นั่นน่ะสิ โอ้โหจัดหนักจัดเต็มจริงๆเพราะว่าคุณสนธิเปิดคลิปค่ะด้วยการแก้ข่าวก่อนนะกรณีที่มีคนปล่อยข่าวว่ารับเงินรับทองใช่ไหมคะแล้วก็รับงานมาจากเจ๊อ้อยเพื่อโจมตีทนายตั้มเพราะการที่เจ๊อ้อยเนี่ยเคยเอาเงินถึง2ล้านยูโรมาร่วมลงทุนในธุรกิจจะมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่อาจจะมีการรับเงินมาแบบนี้เพื่อจัดการทนายตั้มคุณสนธิค่ะบอกก็จากนั้นคุณสนธิก็นำไวน์1ขวดใช่ไหมคะมูลค่าประมาณ 90,000 บาทมีช็อกโกแลตอีก1ถุงเอามาให้ดูแล้วบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ได้จากเจ๊อ้อยและตัวผมเองไม่ใช่คนดื่มไวน์ด้วยและช็อกโกแลตก็เอาให้หลานไปแล้ว
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็หยิบมาให้ดูเลยบอกว่ามีเท่านี้จริงๆแล้วก็ถามทางด้านของเจ๊อ้อยด้วยนะคะบอกว่ามีอะไรอีกไหมที่ผมพูดไม่จริงเจ๊อ้อยบอกว่าเป็นความจริงทุกอย่าง
นี่ไง ไม่ได้มีเงินทอง ค่ะ โอ้โห
ไม่เคยได้จ่ายเงินให้คุณสนธิเลย
ค่ะ
คุณสนธิเล่าให้ฟังคุณผู้ชมค่ะบอกว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ยนะคะเกิดจากว่ามีคนมาเล่าให้ฟังนะคะบอกว่ามีคนนึงเขาอยู่ต่างประเทศถูกทนายตั้มเนี่ยเอาเงินไป2ล้านยูโรเจ้าทุกข์เนี่ยเขาก็แจ้งความแล้วก็เลยอยากจะมาปรึกษากับคุณสนธิเนี่ยนะคะเพราะเห็นนะคะอันนี้คุณสนธิพูดเองนะ
ค่ะ น่า
อาจจะเห็นว่าผมเนี่ยเป็นขาใหญ่ในวงการ
<chuckles> อืม
เอาอะไรมาซื้อไม่ได้นี่แหละค่ะยืนยันค่ะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอกันเลยหลังจากนั้นก็นั่งฟังเรื่องราวของเจ๊อ้อยไปแล้วเรียบร้อยก็รับเรื่องเอาไว้แต่ทีนี้คุณสนธิบอกว่าผมก็มีเงื่อนไขของผมเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือผมต้องเจอตัวจริงของเจ๊อ้อยก่อน
อ๋อ
จะได้ไปนั่งฟังเรื่องราวจากปากเขา
ค่ะ
ว่าเขาเนี่ยถูกกระทำยังไงหรือว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงแต่ณตอนนั้นเนี่ยนะคะทางด้านของเจ๊อ้อยเนี่ยเขาอยู่ที่ฝรั่งเศส
อืม ใช่
คุณสนธิบอกว่าเดี๋ยวจะส่งตัวแทนไปพูดคุยด้วยก็ได้เหมือนกันนี่แหละค่ะแต่ปรากฏว่ามีจังหวะบังเอิญคือเจ๊อ้อยกลับมาพอดี
อืม อืม ค่ะ กลับมาพอดีอ๋อ
ก็เลยมีโอกาสได้พูดคุยกัน
ค่ะ
คุณสนธิบอกว่าครั้งแรกที่เจอกันคุณผู้ชมขาถามเจ๊อ้อย
ค่ะ
นับถือพระอะไร
เกี่ยวยังไงอะ
บูชาพระอะไร
เพราะอะไรอะ
เนี่ยคุณสนธิบอกถามแบบนี้ปรากฏว่าเจ๊อ้อยบอกว่า
ค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณค่ะ
อืม
นี่แหละค่ะคุณสนธิบอกโอ้แล้วบังเอิญในห้องผมเนี่ยมีท้าวเวสสุวรรณอยู่ก็เลยพาเจ๊อ้อยเนี่ยนะคะไปไหว้พระ
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละค่ะเจ๊อ้อยก็บอกโอ้โหพอกราบแล้วก็รู้สึกว่าท่านรับทราบแล้วนะหลังจากนั้นคุณสนธิเนี่ยก็เลยมีการมอบท้าวเวสสุวรรณ
อา
องค์หนึ่ง
ให้เจ๊อ้อยอืม
ให้เจ๊อ้อยแล้วก็มีการถ่ายภาพร่วมกันแล้วลงโซเชียล
ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือจุดเริ่มต้นแล้วคุณสนธิก็บอกว่า
อืม
ทนายตั้มเนี่ย
ค่ะ
แกว่งเท้าหาเสี้ยนเอง
เหรอ
กลัวพลาดกลัวข้อมูลไม่ชัวร์ขอก้มไปดูนิดนึงว่าใช้คำไหน
ดี ดีค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็มีใครบางคนโทรศัพท์มาข่มขู่พยานด้วย
ทีนี้ช่วงท้ายคลิปค่ะช่วงท้ายคลิปคุณสนธิบอกว่าตัวเองเนี่ยอยากจะบอกให้ทนายตั้มรู้นะว่าไม่เคยทะเลาะกับใครหมายถึงคุณสนธินะคะแต่ใครอย่ามาทะเลาะกับผมก็แล้วกันสำหรับทนายตั้มเนี่ยที่มาทะเลาะกับผมได้ใช้คำพูดหยาบคายคำว่าไอ้ลิ้มเนี่ยนะคะ คือผมเองจะเดินสุดซอยแน่นอนสิ่งแรกที่จะทำเลยก็คืออาทิตย์หน้านี้เลยเดี๋ยวจะไปร้องเรียนกับสภาทนายความให้ถอนทนายตั้มออกจากการเป็นทนายแล้วอาทิตย์ถัดไปจะไปร้องกับกรมสรรพากรให้ไปดูเรื่องการหนีภาษีหน่อยหลายเรื่องด้วยคุณสนธิบอกและผมเองก็รู้ด้วยว่าเบื้องหลังของทนายตั้มเนี่ยมีขบวนการฟอกเงินอีกขบวนการหนึ่งด้วย
อันนี้คือคุณสนธิพูดนะคะคุณผู้ชมค่ะคือคุณสนธิบอกว่าตัวเองมีหลักฐานนะแล้วก็ยกภาษาบูลิมด้วยถึงทนายตั้มนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าคุณมีชีวิตอยู่มิสู้ตายไปยังเสียจะดีกว่า